อันนี้ อันนี้มาสั่น <laughs> เขาเริ่มเอาขามา มาซื้ออะไรครับ ฮะ
คะ
ซื้อยาแก้ปวด อย่าไป นี่อยู่นี่แพมเพิร์สอยู่นี่ หืม
อาจจะได้ทำ
แพมเพิร์สไม่ใช่เหรอ
แต่ไซส์เล็กเหรอคะมีห่อแบบบึ้ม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 ไหม
นี่ อ๋อ ไม่มีมันต้องเป็น
นี่ไง
เออเอานี่ไปด้วย เอาทิชชู่ไปด้วยครับ
อ๋อนี่จะแบบเล็กเหรอคะ
ไม่ ส่วนมากเขาไม่เอาห่อใหญ่มามันแพง
อ๋อเอาแบบมินิมินิ
ครับก็มันเป็น โลตัสเล็กอะครับถ้าเป็นโลตัสใหญ่ถึงจะมี
แต่ว่ามันมีแต่ของมามิโกโกะแพงอันแบบนี้
เออมีใหญ่อยู่นี่แต่ว่ามี เจ็ดถึงสิบสองกิโล ก็แต่ใหญ่ไป น้องยังน้ำหนักไม่ถึง
น้องถึงแล้วน้องจะจีแล้วก็เบอร์ M เบอร์ S มันมันมันเข้าตรงนี้นางแล้วเอาเบอร์ M ไปเลย
ใช่ไหม เออแต่ว่าน้องน้องก็หุ่นจะใหญ่กว่าเด็กปกติอยู่นะ
งั้นเอาลองนี้ไปดวงดูเนาะแบบกลางคืนเนาะ
Day night Day night ก็กลางวันกลางคืน
จะหมายถึงว่าเอาเป็นเบอร์ M เอาไปลองดู มันมีสิบเจ็ดชิ้น
กี่ อ๋อสิบเจ็ดชิ้นที่เป็น
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดเจ็ดกิโลได้อยู่ได้อยู่ ลองดู นอกนั้นก็จะเป็น
พรุ่งนี้ค่อย
ห้า ห้าสิบเอ็ด อันนี้เจ็ด
ไม่ อันนี้มัน Baby Love นะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ยังเป็นเด็กนอนอยู่ อันนี้เด็กนั่งได้แล้ว มันจะเป็นรูปอยู่นะอันนี้ก็ยังอันนี้คานได้แล้วนะมัน
เออใส่เองนี่แหละ
<laughs>
ไม่ได้ดูว่ารูปนั่งหรือรูปนอนให้ดูว่าน้ำหนัก
อืม โอเคโอเคโอเค
สีนี้เหรอ
นี่ดู
นี่ไงดีลี่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง
ไม่แล้ว
ผ้าล้างขวด
ซักผ้าเด็ก หมดพอดี
แต่ว่ากับผ้านุ่ม
ล้างขวดนมเราซื้อแล้วเมื่อวาน
กับผ้านุ่มมันจะสีชมพูเหรอ สีชมพูมันไม่โอเคเท่าไหร่
แต่เท่าที่เห็นก็มีสีสีฟ้ากับสีชมพูนี่แหละนะครับ
สีฟ้ามันหอม
อืม
แต่ก็ต้องเอาไปก่อนเนาะ
อืมอืม
จุดเทเซียน
อืม หกเดือน น้องยังไม่ถึงหกเดือน
เอาเอาเอาสีส้มไปลองใช้เหรอพ่อ
เอาลองดูก่อนก็ได้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้เขามาซื้อเพิ่มเอ้ยมาซื้อใหม่ ค่อยไป ไปตลาดเอ้ยไปเทสโก้หนองเรือก็ได้ ถ้ามันไม่ได้
อันนี้อันนั้นสามร้อยเก้าสิบเก้า หกสิบสามร้อยห้าสิบห้า
อันนี้สี่ห้าห้าลดเหลือสามห้าห้า
หนูกลัวแบบว่าถ้าเรา เป็นอันแบบ
อันนี้แบบที่เราใช้ปกติ สามถึงแปดกิโล
อันนี้ อันนี้จะแพงมากเห็นไหมคะ
แต่ก็ถือว่าเล็กอยู่ดีเนาะเพราะว่าบางตัวเล็ก
ทำไมสีส้มถูกกว่า
อ๋อก็ ก็มันเป็นเด็กไงนี่ไซส์ S
ไม่ใช่ไซส์ S ข้างล่าง
อ๋อนี่ใช่ไหม
ลงไปอีกลงไปอีก
หนึ่งห้าหนึ่งเท่ากันนะเท่ากัน
M ไซส์ M
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล สิบสองถึงสิบเจ็ดอันนี้เด็กโตแล้วนี่
ไซส์ M ไม่มี
อืมไม่มี
นี่
อันนี้ก็ newborn แบบเทปเด็กแรกเกิดเหมือนกัน
เอาอันนี้ไปลองดูก็ได้บอกยายว่าโลตัสน้อยมีแต่แบบนี้
ได้ครับ โอเค อันนี้อยู่โลตัสน้อยนะครับจะมีประมาณนี้ จะไม่มีแบบ
แชมพูเหรอคะ
มีห่อใหญ่อยู่แต่ว่ามัน
แชมพูเหรอคะ
สำหรับ เจ็ดถึงสิบสอง กิโล แชมพูเด็กมีแล้วซื้อแล้ว
ที่ว่าครีมอาบน้ำไหมยายว่า
หืม
ครีมอาบน้ำเซเว่นบาร์
ครีมอาบน้ำเอ่อ ไม่มั่นใจอ๋อมันหมดเหรอของยายหมดเหรอนี่ไงครีมอาบน้ำสีชมพู
เนี่ยอย่า จิมโกโมอีดีน เอจิมหงโก
คืออะไรครับ
หมายถึงว่าอย่าคิดแต่อยากอย่าคิดแต่อยากซื้อนมหลายดูค่ะ
อ๋อราคา อันนี้สำหรับเด็กแรกเกิดไหม
หกนี่ค่ะ ปีหนึ่ง
หนึ่งปีอ๋อช่วงวัยที่
อายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีนี่เขาจะเขียน
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่เวลาดู
นี่เกิดถึงสำหรับ อายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีนมผงดัดแปลงสำหรับทารกอ๋อ
แต่ผ้านุ่มน่าจะได้โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปโลตัสอะไรดีกว่าตังออก มัน เนาะ
อะไร
พรุ่งนี้เราจะได้ไปซื้ออยู่โลตัสรถโลตัสนั่นอยู่แล้ว
เอาไปก่อนครับพรุ่งนี้ก็ซื้อเพิ่มวันนี้ซื้อไปก่อนเพราะมันต้องซักผ้าอีกอยู่
แต่มันนั่นอยู่กับผ้านุ่ม
ใช่ครับซื้อไปก่อนเพราะว่า ต้องได้ซักผ้าอยู่ครับ
ยาสีฟันหมดละ
อ๋อคอนเก็บพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันเหลือมันเหลืออยู่
นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยาสีฟันเหลืออีกหลายวันอยู่ครับ
ไหนเข็มทองเอายัง
<laughs> เห็ดเข็มทองมาเกี่ยวอะไรด้วยครับ ไม่เด้งไม่ได้กินเมนูเห็ดเข็มทองสักทีเลย ไปเอาแค่นี้ก่อน แล้วไปซื้ออะไรไหมโรตีไหม
ไม่ครับ
ไม่ซื้อ
กาแฟมีไหมคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทจ้า ลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
ไม่ได้กระทุง มันถือได้ ถุงอยู่ในรถ
แปดร้อยยี่สิบสองบาทเงินทอน เชิญค่ะ
นี่ตอนตอนเย็นกี่ทุ่มแล้วนี่ทุ่มหน่อยๆนะ ตลาดดอนโมง
เงียบเหงา ความรื่นเรียบร้อยแล้ว
หมดน่าจะขายตั้งแต่วันละข้ามได้เพราะรถเลี้ยวฝั่งโน้น ตรงนี้ก็ไม่มีรถหรอกครับ